สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 เสนอครูแก้วตา รหัสวิชา ว21102 กับผมเด็กชายปัญญามีปันชั้นม.1/1 เลขที่ 7
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิทยพงศ์นองแบงชั้นม.1 เลขที่ 10
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอนุชาบุญชาติ เลขที่ 16 ม.1/1 ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธนพงษ์เฉลิมสุขเลขที่5 ม.1/1 ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศภาคกลางนะครับ ช่วงวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ในตอนเช้ามีลมแรงอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 20 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สวัสดีครับ ภาคอีสาน ในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2513 อากาศเย็นถึงหนาว มีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 13 ถึง 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5 ถึง 18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคตะวันออกในช่วง 21-24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 อากาศเย็นในตอนเช้า มีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส มีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งประมาณ 2 เมตร
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 63มีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20% ของพื้นที่ประกอบกับมีลมแรง
ครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 21-24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 อุณหภูมิต่ำสุด 14-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส บนยอดดอย มีอุณหภูมิหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 5-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พวกผมขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ